อ่ะนี่นะทุกคนวันนี้ข้าวตอกมาเดินหลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ เอาเอามาเร็ว ว้ายว้ายว้ายมันก็มีขี้ดินวะป้าป๋า อะมาดมดินแล้วไม่เคยเห็นดิน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ย บรรยากาศดีเหรอป้าป๋าเพิ่งดูโอ้ขี้ดินพ่อมักหลาบ่เคยเห็นขี้ดิน ต้นข้าวโพด มามา มานี่แล้วกระตาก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  วันนี้มากันสองคนหมามีไปทำงาน มื่อนี้หมามีไปทำงานเนี่ยทุกคน นี่นี่ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ยหลาบ่เคยเห็น ตื่นเต้นตื่นเต้นข้าวตอกตื่นเต้น ข้าวตอก มักลาบ่เคยเห็นดินเด้ มักลาก็ตื่นเต้นขี้ดิน เอามาจูงเล่นหลังบ้านนะทุกคนวันนี้ พาน้องออกมาสัมผัสบรรยากาศแบบพื้นดินอะ มาแล้วมาแล้ว ว้ายบักลารอบ่ทุกคน อันนี้หลังบ้านเลยนะครับดูดิ ว้ายบักลาตื่นเต้นมากเลยอะแสงแดดอ่อนๆพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะทุกคน ข้าวตอก จะ ข้าวตอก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 สุดหล่อ เสียงหมาอยู่ไหนวะป้าป๋า ข้างๆเขาก็เลี้ยงหมาทุกคน เสียงหมาผู้ใดวะ นี่แล้วนี่แล้ว ข้าวตอก บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ โอ้ยบังหลาตื่นเต้น มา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  ชมวิวชมวิว ทุ่งข้าวโพดทุ่งข้าวโพด มาแล้วมาแล้ว มาสองคนก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ เฮ้ยมาแล้ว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 บักหลาเลี้ยงกันนะ เดี๋ยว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  เสียงยังวะป้าป๋าเสียงยังวะ อะไรแหละ อันนั้นมันเป็นโคลน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มามามา เสียงนกยังวะป้าป๋า เสียงนกยังวะ กระแตเวทกระแตเวทว่าสันวะ เขาตอกอ้วนมากเลยนะทุกคนตัวนี้ ดูดิ ตัวกลมบอกเลย ไปมามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ลมเย็นจังเลย มาก็ตอกวิ่ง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  ตอกวิ่งวิ่งวิ่ง ดีดีดีออกกำลังกายนะ พาน้องออกกำลังกายตอนเย็น เห็นอะไรอีกอะ นี่เร็วมานี่เร็ว กระตอก คนพาวิ่งป้าป๋านี่เหนื่อย ภาพอาจจะสั่นนะสะเทือนนะทุกคน แต่ก็ขออภัยด้วย มันไม่มีคนถ่ายให้ถ่ายคนเดียว ไปแล้วเหนื่อยแล้วเข้าบ้านแล้วดูดิ จะเข้าบ้านแล้วเหนื่อยแล้ว มาเร็วมาเร็ว ไปกลับมานะพ่อป๋าบอกหลานเมีย เวลาสำรวจก่อน แม่นต้นไม้อีหยังเนี่ย อีหยังว่าเนี่ยอีหยังว่า ไปผ่านเชือกไป ไปแล้ว มินบ้านบักหลามะวะ ไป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 ไหนวะลุงน้อยลุงน้อยไปไหนนะไปไหน ไปไหนลุงน้อยไปไหน ลุงน้อยไปไหนลุงน้อยลุงน้อยจะไปไหนนะ เฮ้ย เออสำรวจกันบักหลาสำรวจกันนะบักหลาสำรวจกัน ผู้ใดน่ะ เฮ้ยคือหลายคนนะ สำรวจกันสำรวจกันตกตกตก ไม่ตกตกตก ไอ้สาวหูยังเล่นกับบักหลาบ่ได้ เฮ้ยผู้สาวผู้สาว เอาหัวแมนผู้สาว ดูเพื่อนมา ดินมีแต่ดิน เพื่อนเพื่อน ไปน้ำแม่ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจะไปกับเพื่อน ไปลุงหน่อยไปน้ำพวกกับนั่นไหม
ลุงจะกลับแล้วนะทุกคน ลุงจะกลับไป ทำงานแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่
ไม่ลุงจะไปแล้วเด้
เอ้ยซาซาเอ้ยเฮ้ของเขาอะแม่
เอามาบักลาจัดการเอง
เก่งเก่ง เก่งมาก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปนะอย่าไปนะ
คึกคึกคึก ข้าวตอก ข้าวตอกมาเร็ว ตอก ข้าวตอก
กุลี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 
ข้าวตอก
ว้ายเมื่อกี้บักลาจัดการมันได้เมื่อกี้เนี่ยป้าป๋า ไอ้โมให้ยังวะ ไอ้โมก็สิไปเขาเสียงเลยไอ้โมก็สิไป
ไปแล้ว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 